แจ็คแจ็คมันพังเอาละครับยินดีต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลลีกนักเรียนเก่าสุริยาคารครับโดยสมาคมนักเรียนเก่าสุริยาคารครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดำเนินมาถึงคู่ปิดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่าง SWK แปดสิบเก้า พบน้อง SWK เก้าสิบ พี่อันหน้าจอล็อกพี่อัน พี่อันหน้าจอล็อก อ่าครับเราถึงคู่สุดท้ายครับ ในโอกาสนี้นะครับ ขอทุกท่านนะครับขอน้อมกราบถวายอาลัยครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ เรียนเชิญทุกท่านยืนสงบนิ่งด้วยความอาลัยหนึ่งนาที ขอบคุณมากครับ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันคู่สุดท้ายครับ ของวันนี้ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งคู่ ก่อน อื่นใดใดๆทั้งสิ้นขอชื่นชมทั้งสองทีมครับในเรื่องของชุดการแข่งขันครับสุดยอดครับ เสื้อกางเกงถุงเท้าแล้วก็ได้รับการ ยืนยันจากฝ่ายจัดการแข่งขันว่าวันนี้นะครับทุกทีมทุกรุ่นเลยครับชุดการแข่งขันพร้อมมากๆสวยงามครับภาพการแข่งขันดีมากๆเลยครับแล้วก็ที่สำคัญคือบรรยากาศการแข่งขันวันนี้ทั้งสองทั้งทั้งหมดทุกทีมนะ ดีสุดๆครับ มาครับกัปตันยะพบกัปตันตั้มครับโอ้โห ไปพี่ตั้มเก็บของยัง น่าจะอีกรอบหนึ่งมั้งลูกพี่เอ้ย <laughs> ยินดีกับแปดสี่ด้วยนะจ๊ะแปดสี่ยังอยู่ไหมได้ข่าวว่าสามแต้ม ดีใจกับแปดสี่ด้วยครับสามแต้มแรกและก็สามแต้มสุดท้ายในซีซั่นนี้ขอบคุณมากครับ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงพี่ก๊อตมันเป็นยังไงเมื่อคืนนี้ แปดสิบเก้าครับได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี้รวมตัวกันวางแผนครับจนถึงตรงนี้ยังชงแก้วอยู่เลยนะครับนำทีมโดยเดอะเก่ง <laughs> โอ้โหรวมตัวกันคุยบอลรุ่นรวมแบบไหนกินหมดวันหมดคืนเฮ้ย มันเป็นยังไง ดึกๆแบบนี้ขอบรรยายแบบรถแห่แล้วกันนะจ๊ะ เริ่มเกมเริ่มเกม บุกจากขวาไปซ้ายครับแปดสิบเก้าครับเหลืองดำ เจอระดับเก้าสิบครับ ฉายาเก้าสิบคือขวัญใจเด็กเอ็นครับ <laughs> วันนี้กี่คน พี่พี่บอลวันนี้กี่คนถามจริง อ๋อเตะดึกเตะดึก สี่คนโอ้โห นี่ครับ นี่ครับ พี่ๆน้องๆได้อาศัยเศษอาศัยเลยจากเก้าสิบนี่แหละครับ <laughs> ไม่มีเงินจ้าง ดูครับบอลอยู่ที่กัปตันตั้ม นี่ครับผู้ที่ประสบภัยของจริงนะออกมาที่ภาคภูมิเดินงาม ฝั่งขวายังไงครับจังหวะนี้ไม่ได้ ผู้ต่อไปส่งผมภาคภูมิกรึบแท้ ใช้เจลยี่ห้ออะไร แล้วก็วันนี้แปดสิบเก้าครับสามารถหลอกวันนี้แปดสิบเก้าครับสามารถหลอกละแวกาดามาได้ครับสุเทพครับโอ้โห มาเอาชุดแล้วก็กลับนะ เชื่อเหลือเกินว่าเอาหลุดเดียวเลยอาจารย์ต้นมาแล้วต้นพิบัติพงศ์ยิงตอนไหนยิงตอนไหนโอ้โห ง้างมาจากสีขอครับอาจารย์ต้นครับอาจารย์หนุ่มจากสารพัดช่างสีขอรภูมิครับอาแล้วครับจังหวะแรกไปของทางด้านแปดเก้าครับบอกแล้วว่ารุ่นเจอรุ่นติดกันเจอกันเมื่อไหร่ไฟไหม้แน่ๆตู้แปดเก้ามาดีครับเอาละครับพี่วัดพงศ์อีกแล้วแทงมาสุเทพระแวกาดามตักปอบยิงขวาลูกนี้นะครับครับไม่ได้ ยังไม่ได้ครับประตูแรกยังไม่มา มงคลดวงยาระบน อาละครับกัปตันทีมครับปิยามาเลยหอริวัฒน์ดอกมาเจอทางด้านกัปตันตั้มบอลอยู่ที่พุทธกิติชัยเทมาเต้เดโชครับพิมพ์อาจารย์นุ่มจากกศนเต้เดโชยิงซ้ายเรียบร้อยเอ้ย ไม่ได้ครับโอ้โห ตีละทุต อูติเดลาวครับ เดโยและลูกนี้นี่ครับภาคภูมิครับหนึ่งจังหวะหนึ่งเกมครับโดนทางด้านกาตูโซหรือว่า ศิรพรการารอบครับ มิดฟิลด์ตัวรับจากบาเกได้ไหมออกมาฝั่งขวาชายผู้นำชัยอาคมเพ่งชวดเคาะมาฝั่งขวาหมวดตักกิติชัยครับ เกมริมเส้นของด้านเก้าศูนย์ใช้ได้กระชากมาฝั่งขวาอาแล้วครับหลุดแล้วครับกดได้เลือกแล้วเลือกแล้วครอสลูกนี้ตุ้มยังไม่ได้ ในการยิงคืนหลังมาจับหนึ่งทียิงขวาเรียบไปยัง อุ้มตะกล้องกลับมาแล้วนะ ตะกล้องหายไปนานมากเลยครับอู้นี่ครับกลับมาครับแจ่มใสพันปลาพันปลา ชื่อดัง หายไปไหนมา รักษาการบาดเจ็บแน่นอน หรือไม่ก็เมียไม่ให้มายังไงเจ้าสายโอ้ยช่วยมาโอ้โห ซ้ายกศนครับเดโชคลายพี่บูเป็ดแปดเก้าโดนดอกนี้ครับต้องยอมเลยครับซ้ายโค้งๆครับลูกนี้ครับโอ้โห มันติดไซก้อยครับหนีมือเดโยครับลูกนี้หมดสิทธิ์ครับโอ้ให้เขาเลยครับยิงแบบนี้ครับเดโช ทำงานแล้วครับ ขึ้นนำแล้วครับเก้าศูนย์ครับ อู้นำไวเลยเก้าศูนย์ เนี่ยครับบอลซ้อมเป็นอย่างนี้แหละ แปดเก้ายังไงครับ โอกาสแรกเน่งๆไม่ได้ครับโดนเดโชลงโทษตัวนี้นำหนึ่งศูนย์บอลเกมแบบนี้เกมเปิดดาวหลุดอีกแล้วพีรพงศ์กระโดดนี้ได้ไหมเรียบร้อยโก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  บอกแล้วว่ารุ่นติดกันครับไม่ถึงหนึ่งนาทีแปดเก้าตีเสมอครับจากการหลุดกับดักล้ำหน้าของเดอะต้นพิพัฒน์พงศ์ นี่ครับโอ้พอหลุดกับดักล้ำหน้าครับเจ้าตัวอาศัยจังหวะที่สองไม่ทำให้เพื่อนร่วมทีมผิดหวังครับ แต่สิ่งผิดพลาดของพิพัฒน์พงศ์คือวิ่งดีใจไกลเกินไปนะครับตอนนี้ครับควันออกปากแล้ว เหนื่อยแล้วตอนนี้เหนื่อยแล้ว วิ่งดีใจนานๆจริงๆโอ้ยิงฟิลนี้โคตรได้เลยอาจารย์ต้น โอ้โห แล้วตัวเหนื่อยนะครับแต่ว่าเก็บแรงเอาดูดิเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโอ้ ยเดโชคายพิมพ์ อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ครึ่งสนามครับโอ้โห เดโชครับ นี่คือการทำประตูที่ไกลที่สุดของวันนี้ครับโอ้ยกว่าจะตีเสมอได้ขึ้นนำไปแล้วครับเดโช อีหยังว่าเดโช ไม่ธรรมดาครับเดโชครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ ยังไงครับโอ้โหแปดเก้าครับช็อกเลยครับโดนยิงลูกนี้ครับ ซ้ายเดโชครับเอาละครับโอ้ต้องการลุ้นแฮตทริกแล้วครับยังไม่ถึงสิบนาทีเลยตอนนี้ได้สองสกอร์แล้วครับเดโชแต่สกอร์คู่นี้สามสกอร์ครับเกมมันมากครับ บอลฝั่งขวาครับอาคมเป็นชวด อาคมยกมาฝั่งซ้ายลูกนี้ได้ไม่ได้แล้วก็ยังไงผู้ชิมว่าเป็นจังหวะกระแทกจากข้างหลังไง ประชาสัมพันธ์นะครับรุ่นไหนที่ย่างหมูกินหอมหอม กรุณาหั่นไม้พี่เจ็ดสามเจ็ดสี่กินด้วยนะครับ ไม่ตักให้พี่เลยอ่ะโอ้ เรียบร้อยเลยครับโอ้โหใครใคร ใครวะ ปาเนื้อครับโอ้โหลูกนี้ใช้การนะ กลับบ้านไปร้องโอนร้องโอยเมียด่าอีก มาแล้วครับเดอะอุ๋ยครับ ต้องขนาดไหนเนี่ยถือโทรศัพท์ลงมาเล่นด้วยบนนั้นหรือถืออะไรเนี่ย ก็ถืออะไร ถือโทรศัพท์ลงไปเล่น เฮ้ยแกถืออะไรวะไม่ใช่ไม่รู้ไม่รู้ ปวดแขนอ๋อปวดแขนกัปตันไม่กล้าใส่อีกไม่กล้าใส่อีกกลัวโดนเซลไม่กล้าใส่มาก็เดอะท็อปเดอะท็อปได้ไหมเดอะท็อปแทงมาเดอะแก๊ปเดอะแก๊ปแทงช่องเดอะท็อปแล้วก็ บอลอยู่ที่อยู่ที่จอเก็บ มาฝั่งขวาครับเดอะโยซักดาเดอะโยแมนทอย ยังไงพึ่งจบแล้วถอนมานะครับเดอะโยแมนทอยคืนมาลูกนี้ได้ไหมไม่ได้ ยกมาฝั่งเขาสวยด้วยครับสวยด้วยครับ อยู่ที่จอเก็บยกไม่ดีครับโดนทางด้านพงศักดิ์เก็บไว้ดูครับพี่โบมาเคลูกนี้ได้ไม่ได้พี่โบแล้วผู้สินชี้ตรงไหนเป็นลูกทุ่มของทางด้านแปดสิบเก้า อูคาโบอยู่ข้างนอกเก่งนะวะ <laughs> ข้างในไม่มีแรงยกขาเลยเว้ย ไม่เคยซ้อมนะดูครับดูครับโบมาเคบังบังบังเร็วนี่ความเก่าครับความเก่าของพงศักดิ์เลยครับเหลี่ยมบอลดอกนี้ครับเรียกฟาวได้ อู้แล้วไม่ไหวเลยอะส่งสัญญาณไม่ไหวแล้วนะครับ เปลี่ยนตัวแล้ว ผู้สินอนุญาตให้ออกตรงนั้นนะครับเข้าตรงนี้เข้าให้ถูกด้วย เอาทีบกันลงแล้วเอายังไงเอาทีบกันลงแล้วเข้าให้ถูกด้วย เข้าให้ถูกจุดด้วยเออถ้าถูกกติกาด้วยไม่งั้นจะโดนคาโทษได้ เข้าผิดจุดอีกโดนเหลืองนี่ออกมาพักนะครับอย่าลืมเลยมีกติกาใบเหลืองนั่งพักสามนาทีอยู่นะครับ บอลทางฝั่งขวาครับบอลอยู่ที่เดโยแมนทอย แทงมาได้ไหมอาแล้วครับลูกนี้ภูปื้มไม่ได้ภูพิพัฒน์ ไม่ผ่านแมนนี่ บอลมาที่ชนสอน ให้มาที่ปะเนื้อ ปะเนื้อแทงมาชนสอนครับโอ้นี่คู่ขาคู่หู ให้มาพลิกแล้วอาแล้วครับลูกนี้เดิมปาดแทงสวยด้วยอาแล้วจารึกจารึกยังไงจารึกจี้ใช้ความเร็วได้ไม่ได้จารึกดึงจังหวะจารึกยัดลูกนี้ไม่ได้ ฟาวครับลูกนี้ obstruction ครับเป็นการทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ก่อนนะครับแล้วก็นั่นแหละครับเล่นเร็วเลยครับบอลอยู่ที่สุเทพไปรถรับผู้สิว่าว่ามันเยอะมันไกลไปมันไกลไป ไม่ตรงจุดมันไกลเกินไป โอ้นี่เลยแปดสี่หลังเกมอยู่เยอะแท้แปดสี่ สามแต้มแปดสี่หลังเกมอยู่เยอะมากเลย คนนี้อ้าวเนี่ยฟาวกับเสียฟาวคืนครับปะเนือกับเดอตั้ม คู่นี้เจอกันทั้งกีเอาใส่ไกลปะเนือใส่ไกลเลยปะเนือ ปะเนือปะเนือพิยาบอกใส่ไกลเลยใส่ไกลเลยได้ยังไง เออเอา ว่ากันว่าเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วปะเนือคือผู้เล่นที่มีการวางเท้าดีที่สุดในทีมนะครับของทางด้านเก้าสิบดูเลยครับลูกนี้ว่าปะเนือจะทำอย่างไรนะ เป็นคนที่วางเท้าดีมากนะครับ หมายเลขหนึ่งในการยิงฟรีคิกนะของด้านเก้าสิบจับตาดูให้ดีครับปะเนือ ดูครับ ระยะนี้ ปะเนือมาแล้วยิงไม่ได้ครับแล้วก็เป็นเพื่อนถุยเบาๆครับ <laughs> ปั่นมาจังหวะนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวโตขึ้นมาผู้พิพัฒน์ให้ได้ไหมผู้พิพัฒน์ไม่ได้อาแล้วครับรัฐพงศ์ยกขึ้นมาเก็บได้ไหมไม่ได้ ดูครับจังหวะนี้ยังไงเดอะแก๊ป แทงสวยด้วยสวยด้วย ไปได้ไหมไม่ผ่านแมนี่ให้มาโอ้เอฟเอพลิกสวยแต่ว่าเก็บเดอะแก๊ปเดอะแก๊ปให้มาฝั่งขวาไม่ผ่านแมนี่ มันนี้เดอะโยแมนทอยให้มาที่เดอะแก๊ปเดอะแก๊ปไปพลิกได้ไหมเดอะแก๊ปไม่ได้แล้วเอาโดโต้ก็แบบนี้ แบบนี้โดโต้ไม่ผ่านติดเดอะชัน ยัดขึ้นมาด้านบน จุดเปลี่ยนคือลูกเขี่ยครึ่งสนามเลยครับบอลคู่นี้ด้านนั้นแหละผู้สินสัญญาณหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ ไปทางด้านเก้าสิบครับโอ้โหฟอร์มการเล่นร้อนแรงมากไม่มีเนาะลูกได้เสียไม่มีผล นับ head to head ถ้า head head to head เท่ากันให้รุ่นพี่เออ เก้าสิบก็กุมความได้เปรียบแล้วเพราะว่าชนะรุ่นพี่มาแล้ว ถ้าชนะรุ่นพี่ได้เปรียบแต่รุ่นพี่ก็ได้เปรียบนะครับไม่จำเป็นต้องชนะได้เสมอได้แต้มเท่ากันรุ่นพี่กินได้ขี่ขี่กว่าหนึ่งกิ๊ก ก็เป็นเสน่ห์บอลรุ่นแล้วครับ แล้วแต่รุ่นไหนจะประชุมตกลงกัน ทุกอย่างกติกาต่างๆเหล่านี้นะครับเกิดจากการประชุมทีมแล้วก็เกิดจากการหาข้อตกลงร่วมกันนะครับ กฎกติกาต่างๆจะปรับไปทุกๆปีครับ ซีซั่นนี้แปดสิบได้รับบทเจ้าภาพแล้วก็มีข้อตกลงร่วมกันมา หลายข้อซึ่งได้กำหนด เป็นใบระเบียบการชัดเจนครับ นี่ครับผ่านการเห็นชอบทุกรุ่นแล้วครับด้วยการลงคะแนนเสียงผลโหวตยกมือ นั่นแหละ นี่ครับเปิดสนามครั้งนี้ขอบคุณทีมงานแปดศูนย์ด้วยนะครับ <laughs> แพ้ยังกินขนาดนี้ชนะจะกินขนาดไหน ที่แปดศูนย์เรา ได้ไหมเฮ้ยมาเหมือนกันครับโอ้โห อย่างน้อยมีประตูปลอบใจครับ ปัญญวัฒน์ใครใช่ไหมปัญญวัฒน์โอ้โหเปิดตัวนัดแรกกับเพื่อนร่วมทีมครับแล้วโอ้โหได้แล้วครับ นี่ครับถ้าทำดีๆทำเน้นๆก็ทำได้เหมือนกันครับจากด้านแปดสิบเก้า โอ้เก้าสิบตกใจรีบเปลี่ยนตัวเลยเก้าสิบตกใจ เก้าสิบตกใจรีบเปลี่ยนตัวเลย ยังห่างอยู่ โอ้มีอาคมในชายผู้นำชัยยิงเลย ไม่ธรรมดาเลยชายผู้นำชัย สถิติดีเหลือเกิน ถ้ามีแกในสนามใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีมต้องชนะ มาแล้วครับเดี๋ยวดูแทงสวยด้วยสวยด้วยได้ไปเรียบร้อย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 โอ้โห แปดเก้าหัวใจใหญ่กว่าตับ แปดเก้าหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วก็มีกติกาใหม่เข้ามานะครับใครยิงทีหลังคว้าสามแต้มนะครับกติกาใหม่เพิ่งคิดเมื่อกี้นี้ <laughs> เอาแล้วเว้ย เอาละครับไล่มาแล้วนะครับโอ้แปดเก้าหัวใจใหญ่กว่าตับครับ โอ้โห เก้าศูนย์มองหน้ากันแล้วตอนนี้เวลามีหรือเปล่า มันก็พอมีเหมือนกันนะ มันก็พอมีนะ ยังไงระวังด้วยดูครับบอดีเดโชอูเดโชสู้แล้วว่าโอ้โหเดโชสู้เหลือเกินครับโอ้โห โอ้โหอาอะไรครับไม่รู้ไปเอาแรงมาจากไหนเก้าศูนย์โดนแปดเก้าบทแล้วครับกดดันเต็มที่เลยครับบอลฮาแลนด์ทันไม่ทันกระโดดไว้จังหวะนี้กับตาตั้ม คืนหลังมาเอาอันตรายอันตราย แล้วก็นั่นแหละครับผู้สินยกมือไม่ไหวผู้สินเปลี่ยนตัวอีกแล้วบอกผู้สินไม่ไหวแล้วนะครับ ไม่ใช่อ๋ออยู่ล้ำหน้าล้ำหน้า ล้ำหน้าผู้สินแกยกมือเหมือนแกไม่ไหวเลยครับไม่ใช่นะ ลูกนี้แทงมาอ้าวแล้วครับหลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้ว ได้ไหมยังยังยังเอาเอาชัวชัวซ้ายสวยเลยสวยเลย ดูครับปัญญาสิทธิ์ปล่อยเจ้าทีรัตพงษ์แทงมาปีละปีไปไกลไกลไกลภาคภูมิเรียบร้อย เฮ้ย โอ้ยตะข่ายหลัง <laughs> ตาข่ายหลังโอ้โห ไม่ได้ครับ อาจารย์โอ้อุ้ยอาจารย์โอ้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเอาโทรศัพท์ไอ้ตรงนู้น โทรศัพท์บอกบังเป้ โอ้มี มีมีเคสมันอยู่ตรงนี้นะเด้อโทรศัพท์เคสมันหล่นสีเหลือง ลูกวอด้วยเด้อพี่อันวออยู่นั่นหนึ่งใช่ไหม วออยู่นั่นไอ้โอ้อาจารย์โอ้วอนั่นด้วยขับมอเตอร์ไซค์ไปเอาดู วอลูกบอลสองลูกไป ลูกนี้ยังไงครับ อาจารย์โอ้อาจารย์โอ้เฟสบอยเลยครับ อาจารย์โอ้เฟสบอย <laughs> ฉายาใหม่โอ้ โอ้เฟสบอยไอ้ยะ <laughs> ดูครับ ลูกทุ่ม อย่า ก้าวบอกเครื่องร้อนชาอาแล้วครับลูกขึ้นมาปัญญาสิทธิ์อีกแล้วต้องเคลียร์เลยครับโอ้โห พิวัฒน์พงศ์พลิกแล้วพิวัฒน์พงศ์เทขวาได้ไหมเทขวาได้ยังยังหาจังหวะอยู่ครับพิวัฒน์พงศ์หาจังหวะอยู่ครับ แปดเก้าโอ้โหเพิ่งตื่นล็อกมา ได้ไหมแล้วโอ้โหหลายจังหวะไปหน่อยไม่ได้ โช ลองเลยสวยแล้วนั่นอุ้ย เก้าศูนย์เล่นเหมือนโดนนำ <laughs> พี่พี่เล่นเหมือนโดนนำ <laughs> ลืมไปว่าตัวเองนำอยู่เลยเฮ้ยลูกนี้ยังไง ฟาวครับอาแล้วครับเป็นฟรีคิกของทางด้านแปดสิบเก้า ได้มาอีกลูกหนึ่งเถอะ ได้ไหมลูกหนึ่งเถอะ แต่กล้องกันตะบีวิ่งเดี๋ยวนี้ถ้าได้ลูกหนึ่งอะ <laughs> ถ้าได้ไหมลูกหนึ่งศิลภพตะกล้องกันวิ่งลงเดี๋ยวนี้เลยเอาว่ะเออเอายังไงได้ไป ดูครับตามลมด้วยตามลมด้วย ยังไงได้ไป ดูครับตามลมด้วยตามลมด้วยไปตามแน่นๆยกลูกนี้ปาเนื้อลูกเก่งครับถ้าใช้เขาแบบนี้ ลูกนี้ใช้หัวใช้หัวเอาหัวขอโทษพี่ใช้หัวลูกเก่งแก ดูครับลูกนี้ยังไงธีรวัฒน์ธีรวัฒน์คืออ้าวธีรวัฒน์โต้งครับพลาดแล้วครับโอ้ยบุกอยู่ดีครับธีรวัฒน์โอ้ยลืมแล้วเดโชเดโชไกพิมแทงสวยด้วยบอลฮาเลนทันไหมเฮ้ยทันว่ะเฮ้ยทันว่ะเฮ้ยทันเฉยบอลฮาเลนออกมาที่เดอะอุยเดอะอุยดูยังไงครับเดอะอุยอุยขึ้นมาที่เดโชเดโชยังไงเดโชสับเดโชโยกเดโชสับเดโชโยกสับสับโยกโยกโยกสับสับเออยังไม่ให้อ่าเดโชให้ตอนไหนยังไม่ให้ออกมาฝั่งซ้ายอาก็เดอะอุยจะบอลตกใจเล็กน้อยเดอะอยู่ไม่อยู่เดอะอุยยังไงเดอะอุยคืนหลังมาที่บอลฮาแลนด์ยิงไหมบอลฮาแลนด์จับแล้วบอลฮาแลนด์คืนหลังมาเดโชเดโช บอลมันโดนผู้ตัดสิน ได้หายใจหายคอหน่อยครับอู้แปดเก้ามาเร่งช่วงท้ายครับ แล้วก็ดูดีด้วยนะครับเร่งช่วงท้ายดูดีด้วยเลย อ่าเข้าให้ถูกเข้าให้ถูก เข้าผิดโดนเหลืองนะจ้า เอาละครับลูกนี้ยังไง มาฝั่งซ้ายครับ บอลอยู่ที่ เดอะตั้ม ออกมา ดึกกังอาแล้วขวาสวยเลย เดอะนุ่มเดอะนุ่มทวีพงศ์โอ้ลูกนี้ยังไงโอ้ยฟาวแล้วครับฟาวโอ้ยมันเสี้ยววินะครับ มันเสี้ยววิอาแล้วครับฟรีคิกระยะนี้ครับได้ลุ้นเลยครับ ได้ลุ้นเลยครับฟรีคิกระยะนี้ แล้วตามลมด้วยแล้วตามลมด้วย ยังไง อูเป็ดเก้าเล่นเอาหัวใจเลยตอนนี้ครับยังไงยังไง ได้ไม่ได้ อูเก้าศูนย์ตกใจครับ
ยืนเฉยๆกันหมด ลงมาเล่นที่อะไรกันยืนตรงกลาง
ดูครับยังไง โอ้โห แม่ผู้บรรยายบิวให้ตกใจ นับตั้งหกสาม ยังไงครับ เอาไว้เต็มหัว เฮ้ยโอ้โห